อ้าวน้องเหมยสวัสดีจ้า
มานั่งด้วยกันก่อนนะคะ
พี่ๆทำอะไรกันอยู่หรอคะ
กำลังคุยถึงเรื่องต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้าเรานี่ไงล่ะ
ต้นประดู่แดงเป็นต้นไม้ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จมาทรงปลูกเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2534 ค่ะ
เมื่อครั้งเสด็จมาทรงเปิดอาคารอุดมวิทย์ไงล่ะ เอ๊ะแล้วน้องเหมยรู้ไหมว่าโรงเรียนของเราก่อตั้งขึ้นเมื่อไหร่ และมีอายุกี่ปีแล้ว
ก็ต้องรู้อยู่แล้วค่ะ ก็เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เราเพิ่งมีการเฉลิมฉลองโรงเรียนมีอายุครบ106 ปี โรงเรียนของเราก็ต้องก่อตั้งเมื่อปี 2461 ใช่ไหมคะ
เก่งจ้ะ โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดสุโขทัย โดยริเริ่มจากเจ้าพระยาวชิรปราการ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยในสมัยนั้นค่ะ
จนถึงปี 2567 โรงเรียนของเรามีอายุ 106 ปี ผลิตศิษย์เก่านับพันนับหมื่นคน ที่ไปเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติมากมายค่ะ
คุณยายแล้วก็คุณแม่ของพี่ก็เรียนที่นี่ค่ะ
งั้นวันนี้เรา3คนจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักโรงเรียนอุดมดรุณีให้มากขึ้นกว่าเดิม
ตามพวกเรามานะคะ
โรงเรียนอุดมดรุณีตั้งอยู่เลขที่ 351 ถนนจรดวิถีทอง ตำบลธานี อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย บนพื้นที่ 20 ไร่
จัดการเรียนรู้ตั้งแต่ชั้นม.1 ถึงม.6 โดยมีอัตลักษณ์ที่ว่า ยิ้ม ไหว้ ทัก รักความสะอาด
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
มีตรานางนพมาศถือดวงประทีปเป็นตราโรงเรียนค่ะ
สีประจำโรงเรียนคือกรมท่าขาว อันหมายถึงผู้สง่างามด้วยสติปัญญา
คำขวัญประจำโรงเรียนคือ
เรียนเยี่ยม ประพฤติดี กีฬายอด โดยการนำของท่านผู้อำนวยการสาโรจน์เกษสาคร ผู้อำนวยการโรงเรียนอุดมดรุณี และทีมบริหาร
ปัจจุบันมีห้องเรียนทั้งหมดจำนวน 59 ห้องเรียน มีคุณครูและบุคลากรทางการศึกษา 154 คน มีนักเรียนรวม 2,153 คนค่ะ
บนเส้นทางอันยาวนานแห่งความเป็นอุดมดรุณี คือเส้นทางแห่งเกียรติยศ จากความตั้งใจของคณะผู้บริหาร คณะครู โดยมีการสนับสนุนที่เข้มแข็งจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมผู้ปกครองและครู สมาคมศิษย์เก่า กองทุนอุดมดรุณี และชมรมครูเก่าอุดมดรุณีค่ะ
และที่ขาดไม่ได้เลยคือ ชุมชนชาวสุโขทัยที่ล้วนเป็นพลังทำให้อุดมดรุณีในวันนี้ เป็นโรงเรียนยอดนิยมที่สามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ
โรงเรียนของเราใช้การบริหารงานแบบ UD 4 Together for 4B Model
4 Together มีอะไรบ้างคะพี่ดีใจ
Four Together ประกอบด้วย ร่วมคิด Think Together ร่วมทำ Together to Do เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน Learn Together และนำไปสู่การพัฒนาร่วมกัน Together to Develop ค่ะ
Four Together ก่อให้เกิดผลลัพธ์ 4B นำความสำเร็จอันน่าชื่นใจมาสู่พวกเราชาวกรมท่าขาวดังนี้ค่ะ Best Student Best Teacher Best Curriculum and Learning Management Best Environment Conducive to Learning เรามาทำความรู้จักกับ Best แรกกันก่อนเลยนะคะ
Best Student พวกเราเหล่าลูกนพมาศมีอัตลักษณ์ประจำตนคือ ยิ้ม ไหว้ ทัก รักความสะอาด
เราได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ โดยเน้นกระบวนการคิด อ่าน ทำ และนำเสนอค่ะ
โรงเรียนเรามีกิจกรรมต่างๆ มากมายตลอดทั้งปี เช่น วันสำคัญต่างๆ วันตรุษจีน วันคริสต์มาส วันสุนทรภู่ วันภาษาไทย ตลาดนัดอาชีพ สัปดาห์วิทยาศาสตร์ และกิจกรรมกีฬาสีค่ะ
กิจกรรมเวทีศักยภาพ เริ่มขึ้นเวลา 7:30 น.โดยทั้ง 8 กลุ่มสาระจะหมุนเวียนกันมาจัดกิจกรรมบนเวที เรียกว่าที่อุดมดรุณี ทุกนาทีมีค่าเสมอค่ะ
และกิจกรรมที่สภานักเรียนเป็นแกนนำพาพวกเราปฏิบัติจนเป็นนิสัยคือ กิจกรรมน้องไหว้พี่ พี่รับไหว้น้องทำให้พวกเรารักใคร่กลมเกลียวกัน สามัคคี เพราะเราคือลูกแม่นพมาศเหมือนกันค่ะ
กิจกรรมที่ส่งเสริมจริยธรรมปลูกฝังให้พวกเราเป็นคนดีก็มีนะคะ เช่น ค่ายคุณธรรม การทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสต่างๆ ค่ะ
จากการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนอุดมดารุณี มีสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถเข้าสอบต่อในระดับอุดมศึกษา มีทักษะทางวิชาการ ได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน รู้จักปรับตัว และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
Best ที่ 2 Best Teacher ค่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเหมย อย่าเพิ่งเต้นค่ะ Best Teacher ในที่นี้หมายถึง คุณครูของเรานอกจากจะใจดีแล้ว ยังเป็นผู้นำทางวิชาการ เห็นได้จากการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning
ที่คุณครูให้เราเล่นเกมคาหูด ทดลองวิทยาศาสตร์ ลงพื้นที่เก็บข้อมูลชุมชน และปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ คุณครูของเราได้จัดการเรียนรู้ที่บูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน บูรณาการการคิด และบูรณาการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ในการสอนคุณครูของเราได้ใช้สื่อเทคโนโลยีและสื่ออินเทอร์เน็ตทำให้พวกเราเข้าใจได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สนุกสนานด้วยค่ะ
และที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเลยคือ คุณครูของเราได้รับรางวัลระดับประเทศหลายท่านเลยค่ะ
เอ เบสที่ 3 คืออะไรคะ ชื่อยาวยาว
Best Curriculum and Learning Management Best นี้เหมาะกับน้องเหมยมาก ๆ เลยค่ะ
ยังไงเหรอคะ
เอ้า ก็น้องเหมยกำลังจะจบม.3 แล้ว คิดหรือยังคะว่าจะต่อม.4 แผนการเรียนอะไร
กำลังหาข้อมูลอยู่เลยค่ะ
มามาพี่จะเล่าให้ฟัง โรงเรียนของเรานะคะ มีแผนการเรียนที่หลากหลาย สนองความต้องการ ความสนใจ แล้วก็ความถนัดของผู้เรียนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ว้าว น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ
โรงเรียนของเราได้ชื่อว่าเป็นดินแดนที่ทำให้ทุกความฝันของนักเรียนเป็นจริง อุดมดรุณี is the land of dream come true
นอกจากนี้ยังมีการจัดทำหลักสูตรขึ้นเพื่อการที่สุโขทัยของเรา เป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก ด้านหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน หลักสูตร รุ่งอรุณนฤมิตเรืองวิจิตรระบำสุโขทัย
อ๋อ เมื่อตอนม.1 หนูได้รำระบำสุโขทัยในงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ จังหวัดสุโขทัยด้วยค่ะ หนูรู้สึกภูมิใจมากที่ได้สืบสานการแสดงชุดนี้ ให้อยู่คู่เมืองสุโขทัยสืบไปค่ะ
เรามาถึง Best สุดท้าย Best Environment Conducive to Learning พี่เชื่อว่าพวกเราทุกคนมีความสุขในรอบรั้วกรมท่าขาว ก็เพราะ Best ตัวนี้นี่แหละค่ะ
โรงเรียนของเรามีสิ่งแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้
จริงค่ะ โรงเรียนของเรามีความสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เขียวขจี แม้ว่าจะมีพื้นที่น้อย
โรงเรียนของเรามีหอสมุดดิจิทัลที่มีหนังสือและอีบุ๊กมากมาย มีคอมพิวเตอร์ให้บริการสืบค้น และให้ยืมคืนหนังสือผ่านระบบบาร์โค้ด ช่วงพักกลางวันมีพี่ๆน้องๆ มาใช้บริการกันเยอะมากเลยค่ะ
เรามีห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องพิพิธภัณฑ์พืช แล้วก็มีห้องสมุดกลุ่มสาระด้วยนะคะ
ต้นไม้ทุกต้นก็เป็นแหล่งการเรียนรู้ตามโครงการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ
และที่ชอบมากที่สุดเลยก็คือ ทุกพื้นที่มี Wi-Fi ให้เราใช้อย่างคุ้มค่าค่ะ
แถมตอนนี้นะคะยังมีแอปพลิเคชัน School Connect มีกล้อง AI สแกนหน้าเข้าออกโรงเรียน เช็คสถิติการมาโรงเรียน ใช้ได้งานอย่างหลากหลายในแอปแอปเดียวเลยค่ะ
ว้าว โรงเรียนของเราทันสมัยจริง ๆ เลยค่ะ
ครบแล้วทั้ง 4 เบส เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ
รู้สึกภูมิใจกับโรงเรียนของเรามาก ๆ เลยค่ะ
พี่ก็เหมือนกันค่ะ 6 ปีที่เรียนที่นี่รู้สึกผูกพันเหมือนเป็นบ้านหลังที่ 2 เลยค่ะ ปีหน้าจะไปเรียนต่อแล้ว เศร้าเลยค่ะ แล้วน้องเหมยล่ะคะ
หนูรู้สึกรักโรงเรียน รักคุณครู รู้สึกว่าที่นี่จะทำให้หนูประสบความสำเร็จในชีวิตได้ หนูจะต่อม.4 ที่นี่ให้ได้ค่ะ
พวกเราทุกคนเป็นลูกของแม่นพมาศแม่ผู้เป็นต้นแบบของผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด อุตสาหะ ภาคเพียร และมีความคิดสร้างสรรค์ พวกเราจะเป็นนักเรียนที่ดี ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน และพัฒนาตนเองในทุกด้าน เพื่อเป็นกำลังสำคัญของครอบครัวและประเทศชาติสืบไปค่ะ
งั้นวันนี้เรา3คนมากราบขอพรแม่นพมาศพร้อมกันนะคะ